นิกกี้ นักบินอวกาศตัวน้อยกับการผจญภัยในระบบสุริยะ แนะนำนิกกี้ นักบินอวกาศตัวน้อยผู้กล้าหาญและยานอวกาศคู่ใจของเขาสปุตนิกวันนี้เป็นวันเริ่มต้น การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของนิกกี้ เขาจะออกเดินทางสำรวจระบบสุริยะของเรา สปุตนิกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านิกกี้มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ส่องแสงระยิบระยับ ว้าว ดวงอาทิตย์ร้อนแรงมากเลยนะ สปุตนิก ถ้าเราเผลอไปใกล้กว่านี้ สงสัยชุดอวกาศของฉันต้องกลายเป็นชุดว่ายน้ำแน่ ๆ เลย นิกกี้หัวเราะคิกคัก สปุตนิกเดินทางมาถึง ดาวพุธดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุด และไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลกของเราทำให้กลางวันร้อนจัด และกลางคืนหนาวจัดเลยนะ สปุตนิกอธิบาย โอ้โห แสดงว่าถ้าใครมาเที่ยวดาวพุธต้องพกทั้งเสื้อกันหนาวกับชุดว่ายน้ำไปพร้อมกันเลยสิเนี่ย นิกกี้คิดพลางยิ้ม ถัดมาคือ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเรา เพราะมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นที่กักเก็บความร้อนไว้เยอะมาก สปุตนิกเล่านิกกี้จินตนาการถึงภูเขาไฟที่อาจจะอยู่บนดาวศุกร์ ถ้ามีใครมาจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวบนดาวศุกร์ สงสัยไม่ต้องใช้เตาถ่านเลยนะ สปุตนิก นิกกี้พูดติดตลก และนี่คือบ้านของเรา ดาวเคราะห์โลก นิกกี้ร้องอย่างตื่นเต้น โลกของเรามีน้ำและอากาศทำให้มีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ สปุตนิกเสริม โชคดีนะที่เราอยู่บนโลก ไม่งั้นคงต้องใส่ชุดอวกาศไปโรงเรียนทุกวันแน่ ๆ เลย นิกกี้หัวเราะเบาๆ ดาวอังคารถูกเรียกว่าดาวเคราะห์สีแดง เพราะมีธาตุเหล็กออกไซด์อยู่บนพื้นผิวเยอะมาก และนักวิทยาศาสตร์กำลังมองหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้อยู่ด้วยนะ สปุตนิกบอก ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่บนดาวอังคารจริง ๆ นะ สปุตนิกฉันสงสัยว่า พวกเขาจะชอบกินพิซซ่าหน้าอะไรนะ นิกกี้ถามอย่างใคร่รู้ ดูสิ ดาวพฤหัสบดี มันใหญ่มากเลย นิกกี้อุทาน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา มีแถบเมฆสวยงามและจุดแดงใหญ่ที่เป็นพายุขนาดยักษ์ ถ้าฉันมีบ้านบนดาวพฤหัสบดี สงสัยต้องใช้เวลาเดินจากห้องนอนไปห้องครัวเป็นวันแน่ ๆ เลย นิกกี้พูดพลางมองดาวเคราะห์ยักษ์ และนี่คือดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนที่สวยงามที่สุด สปุตนิกพูดวงแหวนของดาวเสาร์ประกอบด้วยก้อนน้ำแข็งและหินนับไม่ถ้วน ที่โคจรอยู่รอบๆ วงแหวนของดาวเสาร์สวยงามมากเลยนะ สปุตนิกเหมือนกับมีกำไลเพชรเม็ดใหญ่ล้อมรอบดาวเลย แต่คงจะใส่ไม่พอดีนิ้วฉันแน่ๆ นิกกี้หัวเราะคิกคัก หลังจากดาวเสาร์นิกกี้และสปุตนิกก็เดินทางไปยัง ดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์สองดวงคือ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน พวกมันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มาก และหนาวเย็นสุดๆเลยนะ สปุตนิกเล่า ถ้าเราไปเที่ยวแถวนั้น สงสัยต้องพกผ้าห่มสัก100 ผืน ถึงจะอุ่นนะ สปุตนิก นิกกี้พูดพลางทำท่าสั่น ในที่สุด นิกกี้และสปุตนิกก็มาถึงส่วนนอกสุดของระบบสุริยะ เขตไคเปอร์ที่เต็มไปด้วยวัตถุน้ำแข็งเล็กๆ มากมาย การเดินทางครั้งนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะ สปุตนิก ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เยอะแยะเลย นิกกี้พูดอย่างมีความสุข สงสัยว่าในแถบไคเปอร์นี้จะมีร้านไอศกรีมอร่อยๆ ซ่อนอยู่บ้างไหมนะ นิกกี้ถามอย่างอารมณ์ดี